พวกเราที่เดินป่ากันเป็นประจำเนี่ย เราก็มักจะพยายามเสาะหาอุปกรณ์ที่ดีที่สุด น้ำหนักเบาที่สุด เล็กที่สุดเท่าที่จะหาได้นะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นภาระไม่เป็นน้ำหนักที่เราจะต้องแบกเข้าไปมากนัก Tarp หรือ flysheet เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ สำคัญแล้วก็จำเป็นนะครับสำหรับการออกไปใช้ชีวิตในป่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าฝน เรามีเต็นท์ก็จริงนะครับ แต่ว่า ฝนตก เราจะต้องกินข้าวในเต็นท์ก็คงไม่สะดวก เราควรจะมี tarp ที่เอาไว้ทำกับข้าวกลางฝนนั่งคุยกันในกลุ่มเพื่อนฝูงนั่งกินข้าวได้ก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้านอนใช่ไหมครับ หรือถ้าเราใช้เปล เราก็ต้องมี tarp กันฝนที่จะคลุมเหนือเปลเรา tarp เนี่ยเป็นของที่เราต้องแบกนอกเหนือไปจากเต็นท์อยู่เสมอ ซึ่งบางทีเราก็จะลังเล จะเอาไปไม่เอาไปดีมันใหญ่มันหนัก คราวนี้ผมมี tarp อันหนึ่งที่เราจะไม่ต้องลังเลต่อไปว่าจะเอาไปหรือไม่เอาไป เพราะมันเล็กมากและเบามากครับ นี่ครับ Nordisk Voss 5 Ultra Lightweight เล็กมาก เบามาก น้ำหนักเพียง 170 กรัม ขนาดที่เราใส่กระเป๋ากางเกงมาได้ แล้วก็กางแล้วให้พื้นที่ถึง 5 ตารางเมตร ก็คือยาว 2 เมตร ครึ่งกว้าง 2 เมตร เพียงพอที่จะใช้เป็นพื้นที่ทำกับข้าวกินข้าวกัน บังฝนบังแดดได้ คลุมเต็นท์ได้ คลุมเปลได้ เดี๋ยวลองมาดูกันครับ นะครับ ลองมาแกะกล่องดูกันนะครับ ก็จะมีเชือก guide rope มาให้เสร็จเลย เนื้อผ้า siliconize นุ่มนวลมาก เดี๋ยวลองมากางดูกันครับ ครับ เจ้า Voss 5 Ultra Light เนี่ย ก็มีเชือก guide rope นะครับ มาให้ถึง 6 เส้น แล้วก็ carabiner เกี่ยวที่ มุมทุกมุมมาให้เสร็จล่วงหน้าเลยนะครับ เจ้า เชือก guide rope รวมกับน้ำหนัก flysheet ตัวนี้แล้วเนี่ย tarp ตัวนี้แล้วก็ยังมีน้ำหนักเพียง 240 กรัมนะครับ เบามาก ก็ไม่มีสมอบกมานะครับ tarp ตัวนี้ เราก็หาสมอบกง่ายๆใช้เอง หรือว่า จะใช้กิ่งไม้ผูกกับต้นไม้อะไรก็ได้ครับ เชือกทุกเส้นที่มากับ Voss 5 Ultra Light นะครับ จะมีตัวปรับความตึงของสาย ที่เราสามารถจะปรับสั้นยาวแล้วก็ตึงหย่อนได้ง่ายๆเลยครับ แค่ดึง ปล่อยไว้มันก็ล็อกในตัวมันเอง สิ่งที่พิเศษมากของเจ้า Voss 5 Ultralight เนี่ยก็คือเนื้อผ้าเนื้อวัสดุนะครับ อันนี้เป็นไนลอนเกรดดีพิเศษที่บางมาก แต่ว่าเคลือบ siliconize ครับ การเคลือบ siliconize เนี่ยมีข้อดีหลายอย่างมาก อย่างที่1นะครับ มันทนทานต่อการใช้งานระยะยาวครับ มันไม่เหนียวละลาย เหมือนกับการเคลือบโพลียูเรเทนที่เหมือนกับกาวที่ผิว siliconize เนี่ยมันเป็นการอัดซิลิโคนเข้าไปในเนื้อผ้าไนลอนเลยอยู่ในเนื้อ ถ้าจับดูจะรู้สึกว่ามันลื่นมันนะครับ แล้วก็ไม่เหนียวเลย ไม่มีซีมเทปที่จะลอกล่อนนะครับ นอกจากนั้นการอัด siliconize เนี่ยทำให้ผ้าเนี่ยทนแรงดึงได้ดีกว่าการเคลือบโพลียูเรเทนทั่วไป อีกข้อหนึ่งก็คือการเคลือบ siliconize เนี่ยทำให้มันไม่อมน้ำเลยครับ มันไล่น้ำออกได้ดีมาก มันมีข้อดียังไงหนึ่งก็คือน้ำมันไม่ขังละนะครับ ข้อ2ก็คือเคยไหมครับเวลาไปแคมป์แหมเราเอาเต็นท์อย่างเบาไป tarp อย่างเบาไป แต่พอเปียกแล้วมันอมน้ำวันรุ่งขึ้นเราก็ต้องแบกน้ำไปด้วย จากเดิมที่เคยเบาๆมันก็หนัก อันนี้ siliconize ไม่มีเลยครับ น้ำไหลออกหมด กลางคืนฝนตกหนักเช้ามาสะบัดฟรึบไม่มีน้ำอมอยู่กับตัวเนื้อผ้าเลย Nordisk Voss 5 Ultralight Tarp ที่แก้ปัญหาที่เราเคยมีกันมานานครับ ที่เราต้องถามตัวเองว่า ควรจะเอา tarp ไปไม่ควรเอา tarp ไป พอไปถึงแล้วก็ไม่มีที่นั่งกินข้าวฝนตกนั่งเปียกกัน Voss 5 Ultralight หนัก 170 กรัม เล็กใส่กระเป๋ากางเกงได้ ทำไมคุณจะไม่มีล่ะครับ